สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฉลิมชัยและคุณกัสมนครับ
ค่ะ
ครับผม กำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วนะฮะกำลังจะเข้าเทรดแล้ว
อ่า ค่ะ
ต้องถามต้องให้คนเข้าใจธุรกิจเรานะครับเหล็กกล้าพิเศษ
อ่า ค่ะ
มันเป็นยังไงฮะช่วยอธิบายนิดนึงครับกับการดำเนินธุรกิจของเราโครงสร้างเป็นอย่างไร
ธุรกิจ ค่ะ
ครับอย่างแรกผมต้องชี้แจงนะครับว่าเหล็กกล้าเกรดพิเศษจะแตกต่างจากเหล็กกล้าทั่วๆไปรวมถึงกลุ่มเหล็กก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหล็กรูปพรรณเราจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับด้วยส่วนผสมนะครับเราจะมีส่วนผสมที่พิเศษเพิ่มเข้าไปนะครับจะเป็นส่วนของโครเมียมโมลิบดีนัมนิกเกิลวานาเดียมเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราผสมเข้าไปเพื่อให้ในส่วนของคุณสมบัติทางกายภาพทางเคมีนะครับให้ดีขึ้นกว่าเหล็กทั่วไปซึ่งมันถูกเอาไปใช้งานในงานแม่พิมพ์งานชิ้นส่วนเครื่องจักรกลโลหะต่างๆนะครับ
กลับ
อืม
นี่คือต้องอธิบายว่าเหล็กกล้าเกรดพิเศษเนี่ยแตกต่างออกไปนะครับจากเหล็กทั่วๆไป
อืม
ทีนี้ผมถามนิดนึงในประเทศไทยเนี่ยมีผู้จำหน่ายเหล็กกล้าเกรดพิเศษแบบนี้ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับเราผลิตได้ไหมหรือว่าต้องนำเข้าอย่างเดียวหรือยังไงฮะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับสถานะณปัจจุบันนะครับมีแต่ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับในประเทศไทยไม่มีโรงงานที่สามารถผลิตเหล็กกล้าเกรดพิเศษได้นะครับรวมทั้งข้อมูลจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีผู้ผลิตในอาเซียนด้วย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
ครับผมอ้าวก็แสดงว่าจำเป็นที่จะต้องนำเข้ามาก็จะมีคู่แข่งเยอะไหมอ่ะคู่แข่งมันมีมากน้อยขนาดไหนอย่างไรครับ
อืม
ผมเรียนว่าคู่แข่งก็มีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถามว่าสามารถมีการดำเนินธุรกิจได้อย่างเป็นจริงเป็นจังเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
อืม
นะครับอย่างปัจจัยแรกก็คือในเรื่องของสินค้าที่จะต้องมี นะครับพร้อมส่งนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องพร้อม
ค่ะ อืม
delivery ที่ลูกค้าเนี่ยจำเป็นอย่างมากนะครับปัจจุบันทางบริษัทเนี่ยก็มีคลังสินค้านะครับ capacity เนี่ยอยู่ที่ 2,000 ตัน
ครับ
นะครับซึ่งสามารถ สต็อกสินค้าได้หลากหลายในปริมาณที่ดูแลลูกค้าได้นะครับนี่คือจุดที่ต้องใช้ในการดำเนินธุรกิจ
อืม
ครับ
นะครับและยังต้องมีความเข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ใช่เป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่เหมือนซื้อมาขายไปง่ายๆ
ค่ะ อืม
นะครับมีความพิเศษมีความเฉพาะนะครับจะต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากผู้ผลิตนะครับซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยได้รับการแต่งตั้งนะครับจากบริษัทแบรนด์ชั้นนำนะครับผู้ผลิตระดับโลกนะครับซึ่งเราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้จากเยอรมัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งเนี่ยต่อเนื่องนะครับทางเราเนี่ยเรามีการต่อยอดธุรกิจด้วยการให้บริการอบชุบสุญญากาศซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนต่อยอดเป็นการ
อืม
เรารับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเรามี know how knowledge ในการที่จะ support ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ชิ้นงานนะครับที่มีคุณภาพสูงสุดครับผม
อ้าวนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเพราะผมแอบไปดูกำไรขั้นต้นของเขาค่อนข้างเสถียรนะ
อืม ค่ะ
เกือบ 30% นะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมาว่ากันกับธุรกิจเหล็กนะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ฮะทีนี้เนี่ยผมต้องให้วาดหน่อยหนึ่งว่าแล้วเราขายให้กับใครบ้าง เมื่อกี้บอกมาบ้างแล้วฮะแต่ช่วยจัดโครงสร้างให้ผมหน่อยได้ไหมว่าเราขายให้กับกลุ่มไหนอย่างไรบ้างและโอกาสในการเติบโตของแต่ละกลุ่มมันเป็นอย่างไรเชิญครับ
เป้าหมาย
ผมขอแบ่ง segment ของลูกค้านะครับเราแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับกลุ่มที่1ซึ่งเป็นกลุ่มหลักของเราก็คือกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์
ค่ะ
นะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มหลักนะครับยอดขายก็อยู่ที่40กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับ
อืม
ของยอดขายรวมนะครับกลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มผู้ผลิตวัสดุก่อสร้าง
ค่ะ
นะครับกลุ่มที่3จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร
อืม ค่ะ
นะครับและบรรจุภัณฑ์กลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มอื่นๆนะครับผมขอขยายความนิดนึงในส่วนผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ก็จะเป็นกลุ่มที่ผู้ผลิตในส่วนของไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ชิ้นส่วนช่วงล่างชิ้นส่วนภายในห้องโดยสาร
ค่ะ
นะครับล้อแม็ก
อืม
อืม
นะครับพวกโคมไฟต่างๆที่เป็นองค์ประกอบในรถยนต์นะครับส่วนวัสดุก่อสร้างเนี่ยเราก็จะจำหน่ายให้กับกลุ่มผู้ผลิตเหล็กก่อสร้าง
อ่า
เพราะเนื่องจากเหล็กกล้าเกรดพิเศษเราเนี่ยถูกนำไปใช้เป็นแม่พิมพ์เป็นลูกรีดในการขึ้นรูป
อ๋อเป็นแม่พิมพ์อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
ขึ้นรูปครับครับ
ส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเราก็จะมีจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้าที่จะเป็นโรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำมันนะครับรวมทั้งกลุ่มผู้ผลิตขวดกระป๋องอาหารต่างๆนะครับ
อืม
อืม
ครับผมโอ้โหเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแนวโน้มเอาอย่างชิ้นส่วนยานยนต์เท่าที่ฟังดูเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวก
ค่ะ
ช่วงล่างล้อแม็ก ก็ โอกาสในอนาคตเป็นยังไงอ่ะเพราะตอนนี้ไทยนี่จะเป็นฐาน EV ด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมเขากำลังเข้ามาเต็มไปหมดเลยครับเรามองภาพยังไงครับ
อ่า
ต้องเรียนอย่างนี้ครับจริงๆเราตระหนักและเราเล็งเห็นเรื่องของ EV มาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ
ค่ะ
ว่ามันเป็นตรงๆคือมันเป็นเทรนด์ดีกว่านะครับแล้วเราเชื่อว่าการที่
อืม
บริษัทหรือผู้บริโภคเนี่ยนะครับ ที่จะโน้มเอียงไปนิยมใช้รถ EV เนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับเรื่อง
ค่ะ
climate change อะไรต่างๆด้วย
อืม
นะครับซึ่งเป็นเทรนด์ซึ่งเราทางบริษัทเราก็เลยมีความตระหนักเรื่องพวกนี้เราก็เลยมีการโฟกัสในกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่ไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
อืม
นะครับจากการเปลี่ยนเครื่องยนต์สันดาป ไปเป็นแบตเตอรี่
อืม ครับ
นะครับเราก็เลยไปโฟกัสอย่างที่ผมเรียนนะครับอย่างที่คุณเฉลิมชัยถามถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
ถ้าเราโฟกัสลูกค้าผู้ผลิตชิ้นส่วนช่วงล่างผู้ผลิตชิ้นส่วนในห้องโดยสารล้อแม็ก
อืม
นะครับหรือโคมไฟพวกนี้จะเป็น EV เป็นเครื่องยนต์สันดาปก็ยังต้องใช้ นะครับเพราะนั้น
อืม
อืม
ลูกค้าเรากลุ่มนี้จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบสักเท่าไหร่
ค่ะ
มองในมุมกลับเขาอาจจะเป็น opportunities
อือฮึ
ในการที่เขาจะ ได้ออเดอร์มากขึ้นอย่างที่
ค่ะ
ครับ
เราทราบจากข่าวดีนะครับว่าทาง BOI เขาก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับแบรนด์ซึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
ค่ะ
ครับครับ
นะครับก็ ซื้อที่ดินแล้วจะสร้างโรงงานกันเร็วๆนี้แล้วนะครับ
ครับ
เราก็มีความเชื่อว่าลูกค้าเราเนี่ยนะครับจะได้รับ
ค่ะ
ผลประโยชน์นะครับอานิสงส์จากส่วนตรงนี้ครับผม
อืม
โอเคพอลูกค้าได้รับออเดอร์ก็ต้องสั่งเหล็กกล้าจากเรา
อืม
นี่คือเรื่องปกติ
ค่ะ
ใช่ครับ
เกรดพิเศษผมต้องเติมคำว่าเกรดพิเศษด้วยนะ
เป็นพิเศษ
เหล็กกล้าเกรดพิเศษจากเรานะครับก็เดี๋ยวดูอนาคตว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เส้นทางมันเติบโตนะครับและพวกแม่พิมพ์ล่ะเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
พวกแม่พิมพ์ก่อสร้างต่างๆแนวโน้มต่างๆเป็นยังไงครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือแม่พิมพ์ที่เรานำไป เหล็กแม่พิมพ์นะครับที่เราจำหน่ายให้กลุ่มผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างเนี่ยจะค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับอย่างเราจำหน่ายให้กับผู้ผลิต ปูนซีเมนต์ละกันนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเรา
อ่า
ครับ <laughs> รายใหญ่หมดแหละ
ก็จะเป็น ชิ้นส่วนในเครื่องจักรนะครับในเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตนะครับแน่นอน
อ่า อ๋อ
ลูกค้าเราเหล่านี้เขาไม่ได้มองถึงศักยภาพในการ ก่อสร้างแค่ในประเทศ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเขามีตลาดต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้คือส่วนหนึ่งส่วนที่2เป็นกลุ่มของผู้ผลิตอลูมิเนียมนะครับถ้าคุณเฉลิมชัยคุณกัสมนจะนึกภาพคือกรอบประตูหน้าต่างนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเรามองถึงกรุงเทพปริมณฑลแน่นอนการขยายตัวอาจจะยาก
ค่ะ อืม ค่ะ
นิดนึงนะครับแต่ถ้าเรามองถึงแนวราบและในของในส่วนภูมิภาค
อืม ค่ะ
นะครับอันเนี้ยเราเชื่อว่ามีการขยายตัว นอกจากเนี้ยเราอย่าลืมว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดการเลือกตั้งเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
มันจะมีเรื่องของเม็ดเงินเรื่องของการลงทุนจากภาครัฐเพิ่มเติมนะครับเราก็มีความมั่นใจว่าทางลูกค้าของเรา
อืม
ซึ่งเป็นผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างเนี่ยจะได้รับอานิสงส์จากส่วนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะฮะส่วนธุรกิจพวกอาหารต่างๆอันนี้ก็จะได้รับอานิสงส์ตามเศรษฐกิจที่ดีขึ้นถูกไหมครับหรือยังไงครับ
อืม
ก็เราคาดการณ์ว่าจะฟื้นตัวนะครับจากภาวะเรื่องของโควิดนะครับแต่แน่นอนก็อาจจะมีในส่วนของเราก็เล็งลูกค้าด้วยนะครับอย่างที่ผมเรียนคือเราใช้การบริหารจัดการลูกค้าเราก็โฟกัสลูกค้าในกลุ่มที่สามารถส่งออกอาหาร
อืม
ส่งออกบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่าเราไม่ได้มองแค่ประเทศไทยนะครับถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยทางบริษัทเราเองเนี่ยยังจำหน่ายแค่ในประเทศแต่เรามองถึงลูกค้าที่มีศักยภาพในการส่งออก
ค่ะ
กลับ
ด้วยนะครับ
กลับเอาละนะฮะทีนี้
อืม
ถ้าถามถึงศักยภาพการเติบโต ก็ถือว่า มัน growth มีโอกาส
มันมี
growth ขนาดไหนอย่างไรครับพอไกด์ได้ไหมเอาตาม filing
อืม
เรา
<laughs>
เราตั้งเป้าไว้นะครับก็อยู่ในระดับ20กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับเป็น
ค่ะ
continuous นะครับเพราะเราเชื่อว่าหลังจาก ต้องเรียนนิดนึงถ้าไปดูจากตัวเลข filing เนี่ยยอดขายเอา64แล้วกันนะครับปี 2564เนี่ยยังไม่ได้กลับไปถึงขั้นจุดที่ก่อนเกิด
ค่ะ
อืม
การระบาดด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่า65อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับ64เราเชื่อว่า66เนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นไปอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับก่อนเกิดการระบาดโควิด
อืม
และ
อืม
ทางบริษัทเตรียมความพร้อมระดมทุนนะครับเพื่อขยายธุรกิจนะครับเพื่อเติบโตไปพร้อมกับลูกค้านะครับที่มีศักยภาพอย่างที่ผมเรียนนะครับเราโฟกัสเรื่องพวกนี้มากนะครับซึ่งลูกค้าที่มีศักยภาพแน่นอนก็มาพร้อมกับ ในแง่ของฐานะทางการเงินที่ลูกค้าที่ดีนะครับทางบริษัทก็จะได้ไม่มีประเด็นเรื่องของปัญหาตรงจุดนั้นด้วย
อืม อืมครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมจะถามคือเนื่องจากว่าธุรกิจของเราเนี่ยนำเข้าเหล็กกล้ามันเป็นการนำเข้าถูกไหมเราได้มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการอะไรยังไงไหมครับก็ไม่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนถูกไหม
อืม ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับจริงๆเรามีการผมใช้คำว่าเรามีการเลื่อย นะครับคือเรานำเข้ามาผมยกตัวอย่างนะครับเรานำเข้าเหล็กหนาแบบครึ่งเมตรหน้า
ครับ
อืม
กว้าง1 เมตรยาว3เมตรเป็นก้อนตันๆใหญ่ๆน้ำหนัก10ตัน10-20ตัน
อ่า ครับ
นะครับ เรามาตัดเลื่อยนะครับเรามี processing ในส่วนนี้ในการที่มาตัดให้กับลูกค้า made to order ตามขนาดชิ้นเล็กๆที่ลูกค้าต้องการ
อ่า ค่ะ
นะครับนี่คือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการอบชุบนะครับซึ่งอันนี้เรามี
อืม
process เพิ่มเติม นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราตอบสนองให้กับลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น
อืม อืมครับ
นะครับ
ครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะถามต่อไปนั่นคือว่าแล้วศักยภาพในการขยายกับคือเราก็ถือว่าเมื่อกี้ฟังดูก็บริษัทใหญ่ก็ใช้เราพอสมควรนะครับเราอะไรคือจุดสำคัญที่เราทำให้เราสามารถขยายศักยภาพไปถึงบริษัทใหญ่ได้ใช่ตอนแรกที่บอกใช่ตอนแรกที่บอกหรือเปล่าฮะว่าก็คือ
ค่ะ
delivery ได้อะคือสั่งมาฉันมีของให้ตลอดเวลาหรือมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อืม
สิ่งแรกต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับคือทางบริษัทเราเน้นเรื่องคุณภาพมาก่อน นะครับคุณภาพต้องมาก่อนเนื่องจากว่าเราจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้าที่อย่างที่ผมเรียนคือมีศักยภาพมี
อืม
ค่ะ
ขนาดละกันนะครับบางบริษัทเป็น
อืม
corporate เป็นมหาชนเยอะแยะเลยนะครับซึ่งเรามองว่าบริษัทเหล่านี้นะครับสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการของที่ไม่ใช่คำนึงถึงแต่ราคา
อ่า ค่ะ อืม
อืม
นะครับเขาคำนึงคุณภาพเพื่อใช้ในการลดต้นทุนเราต้องยอมรับนะครับปัจจุบันประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำราคาถูกอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือทาง SAF เราเนี่ยเรานำเสนอผลิตภัณฑ์เพื่อให้ลูกค้าลดต้นทุนในการผลิตต่อหน่วย
อืม
สินค้าของลูกค้าอันนี้คือ
อืม
ค่ะ
สิ่งที่เราได้รับความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของความรู้ต่างๆที่เรามีให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนซื้อหรือหลังซื้อนะครับนี่คือสิ่งที่เรา
หลัง
service ให้กับลูกค้าแล้วนอกจากนี้เรามีการนำสินค้านวัตกรรมใหม่ๆนะครับเข้ามากับตลาดประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อช่วยตรงนี้ให้กับกลุ่มภาคอุตสาหกรรม
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากการระดมทุนนะครับครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีการขยายเรื่องคลังสินค้าอย่าง
อืม
อืม
ที่ได้เรียนปัจจุบันเรา
ครับ
capacity เราอยู่ที่ 2,000 ตันนะครับคลังสินค้าที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
เพิ่มเติมอีก 2,000 ตัน นั่นหมายความว่าหลังจากคลังสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
capacity ความจุเราจะขึ้นไปที่ 4,000 ตัน
อืม
ครับ จากปัจจุบันเท่าไหร่มันเพิ่มกระโดดขนาดไหนฮะ
2 เท่าครับ
เท่าอืม
สองเท่า
ปัจจุบัน 2,000 ครับ
ค่ะใช่
โอ้อ้าว
ก็เป็นเท่าตัว
<chuckles>
ครับผม ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะทำให้ตัวของคือผมเห็นอ่ะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ gross profit margin กันอยู่ประมาณสัก25 27ก็ถือว่าค่อนข้างเสถียรอันนี้ก็ถือว่าเป็นตามปกติของเหล็กกล้าเกรดพิเศษถูกไหมครับ เป็นสิ่งที่เราทำได้
ผมเรียนว่าผมคงตอบแทนผู้เล่นบริษัทอื่นไม่ได้
คนอื่นไม่ได้
อืม
นะครับแต่ทางบริษัทเราอยู่ในระดับนี้อยู่แล้วนะครับ
แต่สำหรับเรา ครับครับ
อืม
ระดับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแม้กระทั่งช่วงโควิดถ้าคุณเฉลิมชัยไปดูตัวเลขจริงๆก็
ค่ะ อืม
เราก็ยัง 20 กว่า
ใช่ ระดับนี้ถูกต้อง
นะครับแม้กระทั่งช่วงโควิดที่ทุกคนบอกว่า
ทีนี้มัน
อืม
มีปัญหากันนะครับเราก็ยังคงอยู่ตรงนั้นได้ซึ่งอย่างที่ผมเรียนครับคือ
อ่า แข็งแกร่ง
value ที่ลูกค้าให้กับเรา
ครับเข้าใจนะฮะทีนี้เนี่ยพอเราขยายโรงงานปุ๊บเนี่ยไอตัวบรรทัดสุดท้าย ถ้าตามหลักการมันก็ควรที่จะต้องเพิ่มขึ้นถูกไหม
อืม
หรือว่าเราจะ maintain ไว้ประมาณสัก 5% อันนี้ถามตามหลักการไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของใน filing ไม่ใช่ filing ถามตามหลักการหรือว่ามันมีส่วนอื่นอีก
ผม งั้นผมขอตอบตามหลักการนะครับ
ครับ
<laughs>
ก็โดยหลักการแน่นอนเมื่อมันเกิดการขยายบรรทัดแรกก็เพิ่มถูกไหมครับเอาเราคุยบรรทัดแรกเพิ่มก่อน
อืม ค่ะ
นะครับถ้า gross profit margin อยู่ในระดับเดิมนะครับ bottom line ก็ likely ถูกไหมครับ
น่าจะ
เข้าใจ
<laughs> ค่ะ
อ้าวละนะฮะทีนี้มันต้องมีคำถามต่อ
<laughs>
คือเหล็กเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ราคาเนี่ย ช่วงหลังๆผันผวนมาก
พัน อืม
มันส่งผลกระทบกับบริษัทไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
อืม
ต้องยอมรับว่า สิ่งหนึ่งคือราคานะครับมีการขึ้นลงผมใช้คำว่าขึ้นลง
อืม
คำว่าผันผวนเนี่ยเราอยู่ในระดับที่ไม่ใช่เหมือน เหล็กทั่วๆไป
ทั่วไปอืม
ผมขอชี้แจงคุณเฉลิมชัยคุณกสมลเบื้องต้นคืออย่างสมมุตินะครับเหล็กทั่วๆไปเราจะ
ค่ะ
ราคาจำหน่ายละกันอยู่ในระดับ
อ่า
30-40 บาท
ค่ะ
ต่อกิโลกรัม นะครับสินค้าที่บริษัทจำหน่ายอยู่ในระดับ100 200 500 เรามีสินค้าแพงสุดอยู่ในระดับ
อืม
2,000 บาทต่อกิโลกรัม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดการ เปลี่ยนแปลงในเชิงราคาต้นทุน นะครับเราก็สามารถบริหารจัดการตรงจุดนี้ได้สิ่งหนึ่งก็ต้องขอบคุณ gross profit margin
อืม
2เนี่ย เรามีสินค้าคงคลังในส่วนหนึ่งที่เรามีสามารถ โดยหลักการบริษัทเราเนี่ยเราจะคำนวณราคาขายด้วยวิธี cost plus อยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการได้นะครับแม้แต่ว่าช่วงภาวะโควิดที่ราคาผมใช้คำว่าราคาอยู่ในขาลง
อืม
ค่ะ
นะครับสินราคาอุปโภคบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างในขาลงเหล็กกล้าเกรดพิเศษก็ลงนะครับแต่ลงในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้มากเหมือนสินค้าเหล็กทั่วไป
อืม กลับ เอ้ผมถามนิดนึงสิคือปกติเราผมเห็น net profit margin เราอยู่ประมาณสัก5กว่าถือว่าสูงนะสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเหล็กนะฮะแต่ว่ามันจะมีบางปีลดประมาณสักเหลือแค่1%ตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไรยังไงครับปีพิเศษหรือเปล่าหรือยังไง
ถ้าคุณหมายพูดนั้นน่าจะหมายถึงปี 2563 นะครับปี
ครับ
2563 คือปีที่เราได้รับผลกระทบเรื่องโควิดเต็มที่เลย
อืม
อืม
นะครับแน่นอนนะครับยอดขายเราก็ตกลงประมาณ 30% โดย
อ๋อ
อืม
ประมาณนะครับซึ่งยอดขายเราตกลงไปตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็บริหารจัดการ
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ ตอบคำถามคุณเฉลิมชัยเช่นเดียวกันปี 2563 เนี่ยแม้กระทั่งบริษัทจดทะเบียนหลายๆบริษัทก็ bottom line ก็แดง
โดนเหมือนกันโอเคครับผม
อืม
ก็แดงแต่ทางบริษัทยังรักษาอยู่ได้ว่ายังเขียวอยู่
ค่ะ
นะครับ ก็นั่นคือสิ่งหนึ่งผมก็ต้องเรียนว่าผมก็ต้องขอบคุณโควิดในอีกมุมหนึ่ง
อืม
นะครับโควิดมาเนี่ยทำให้ทางบริษัทเนี่ยมีการปรับตัวมีการ
ค่ะ
lean ตัวเองลงนะครับแล้วเราก็สุดท้ายเราเจอตัวเราเองว่าสิ่งหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราบริหารจัดการได้ดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรามีเวลาได้คิดทบทวนนะครับได้บริหาร
อืม ค่ะ
reorganize บริษัทนะครับซึ่งสิ่งนี้ทำให้บริษัทเราเนี่ยเริ่มเล็งเห็น
ครับ
อือฮึ
ศักยภาพเพิ่มเติม นะครับ
อือฮึ
ครับผมอ้าวนะฮะ
แล้วไหนก็จะเข้ามาในตลาดแล้วมีความมั่นใจแค่ไหนคะที่จะเข้ามาเทรดในวันแรกล่ะคะ
เราเบื้องต้นนะครับเราได้ปิด การจองซื้อหุ้นแล้วนะครับก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากนักลงทุนนะครับตามที่เราคาดนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าทางบริษัทเรายังเป็นบริษัท
ค่ะ
SME นะครับแต่ก็เรามองว่าเรามีศักยภาพนะครับทีมผู้บริหารนะครับทีมคณะกรรมการรวมทั้งทีมพนักงานเนี่ยเรามีศักยภาพนะครับเราเชื่อว่าเรามี expertise ในการที่จะนำพานะครับองค์กรของเราหลังจากได้รับการระดมทุนนะครับเราจะนำตรงส่วนนี้นะครับไปขยายธุรกิจเพื่อเติบโตไปพร้อมกับลูกค้าที่มีศักยภาพ นะครับเราจึงมั่นใจว่าภายหลังจากเข้า ซื้อขายในตลาดนะครับเราเชื่อว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ครับผม
อืม ค่ะ
อ้าวนะครับฝากถึงนักลงทุนหน่อยสุดท้ายแล้วว่าคือเราพยายามที่เราคุยกันยาวเนี่ยเพราะว่าเราพยายามที่จะให้เห็นภาพว่า
<chuckles>
เหล็กเกรดพิเศษมันต่างจากเหล็กธรรมดานะครับเพราะว่าก็จะได้เห็นภาพกันว่าไอ้ที่เราขาย
อืม ค่ะ
ในราคาตรงนี้ PE มันอาจจะดูสูงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของการเติบโตมันก็ยังมีอยู่ใช่หรือไม่อย่างไรฝากถึงนักลงทุนเลยครับเชิญครับ
ครับ ตัวผมเองก็เป็นนักลงทุนมาพักใหญ่นะครับ
ค่ะ
แน่นอนสิ่งที่เวลา เราคิดจะลงทุนตัดสินใจลงทุนในบริษัทจดทะเบียนใดบริษัทหนึ่งนะครับแน่นอนผมไม่ได้มองถึงสถานะปัจจุบันโอเคอดีตและปัจจุบันเป็นเหมือนเป็นเข็มทิศละกันนะครับแต่อยากให้มองถึงศักยภาพนะครับผมถึงอยากให้นักลงทุนทุกท่าน ลองดูศักยภาพหาข้อมูลบริษัทเรานะครับหาข้อมูลผู้บริหารทีมงานของบริษัทเราแล้วอยากให้พิจารณาถึงศักยภาพในอนาคตนะครับแน่นอนนะครับเราคงไม่สามารถไปคอมมิตอะไร ในจุดนี้ได้นะครับแต่แน่นอนผมอยากให้มองถึงศักยภาพเราได้รับการแต่งตั้งนะครับจากซัพพลายเออร์ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
ค่ะ
รวมทั้งได้รับความยินยอมแล้วนะครับในการที่ให้เราเป็นตัวแทนในส่วนของประเทศเพื่อนบ้านนะครับในกลุ่ม
อืม
CIMB นอกจากนี้ทางบริษัทเนี่ยมีศักยภาพมีการแสดงออกประสิทธิภาพในการบริหารซึ่งทางบริษัทได้รับรางวัลนะครับ SME ดีเด่นภาคอุตสาหกรรมนะครับในสาขาการบริหารจัดการดีเด่น นะครับเพิ่งได้รับจาก ทั้งนายกรัฐมนตรีไปนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็น ตัวพิสูจน์และตัว guideline ให้กับนักลงทุนว่าสิ่งที่เราทำมาและสิ่งที่เรากำลังจะทำจะเป็นอย่างไร
อืม
สุดท้ายเราหวังว่าเรา ด้วยการบริหารงานที่โปร่งใสนะครับคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาล เราเชื่อว่าทางบริษัทจะมีการเติบโตที่ยั่งยืน
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากๆครับดรพิสิทธิ์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ